ห้าก เลย C M T my hometown yo For real hustle boy you know the vibe เลย ห้าห้า ห้า กรึ ว้าว ห้า Have two two three in the Glock where I'm slide where them opp เจอกับกูมึงอาจจะช็อก Honda City สักวันเป็น Porsche yeah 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 สาวบอกกูแม่งโคตรจะเท่ฟังเพลงกูแล้วอยากจะเต้น มึงทำตัวโคตรน่าสมเพชกูไม่สนใจเอายาผสมลงใน cup drink แฟนมึง I am just kiss ไม่ให้ใจแค่ fuck bitch กูไม่รู้ว่าเธอจะรักจริง ตอนกู pay she tell love me on my way ไม่มี love scene อยู่ในแก๊งเพื่อนกู thug จริงเล่นบาร์บี้มึงควรจะเลิกยิง ตอนกู pay she tell love me on my way ไม่มี love scene อยู่ในแก๊งเพื่อนกู thug จริงเล่นบาร์บี้มึงควรจะเลิกเก็บเก็บคำพูดที่มัน bullshit เล่นไม่รู้เดี๋ยวโดนกู kick That my slime ไม่ใช่งูพิษพยายามคือสิ่งที่กูคิด นาฬิกามันยังคงเดินมันไม่มีทางที่กูจะหยุดทำเพลงกูธรรมดากูไม่ได้ทำให้คนใส่สูทฟัง คนที่เคยหักหลังกูโน้ตชื่อไว้ข้างในสมุดดำกูก็ยังเป็นกูมึงคงไม่รู้เราคนละบทกัน ไอ้น้องเราเดินมาคนละบท ไม่ได้ออกมาจากสลัมแต่ C M T ก็ชนบทให้ฟัคผู้ใหญ่ที่เอาแต่แดกกูไม่ใส่หน้ากากกูไม่ยอมประจบถ้าอยากจะเล่นมึงเชิญเข้ามา my Glock A R กูพร้อมจะกด Have two two three in the Glock where I'm slide where them opp เจอกับกูมึงอาจจะช็อก Honda City สักวันเป็น Porsche yeah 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 สาวบอกกูแม่งโคตรจะเท่ฟังเพลงกูแล้วอยากจะเต้น มึงทำตัวโคตรน่าสมเพชกูไม่สนใจเอายาผสมลงใน cup drink แฟนมึง I am just kiss ไม่ให้ใจแค่ fuck bitch กูไม่รู้ว่าเธอจะรักมึงทำอะไรไว้กูไม่ลืมไว้แค่บิดเงินแม่งไม่คืนนิ้วกลางกูชูเอาไว้ให้มึงมึงทำเป็นเท่แต่ไม่ได้ตึงน้อง กูแดกมึงเสร็จแม่งโคตรจะตึงท้องมึงทำตัวยังไม่โตต้องให้แม่โอเวลาที่ยืนร้องชาว เอ็ม บี พี ปีนี้กูมากับโปรดิวมือทองตอนที่พวกกูรันพวกมึงยังทำได้แค่ยืนมอง